ผมสำหรับคุณลินนะครับผมที่ถามเรื่องชินกันเซ็นนะครับผมไม่ใช่ใช่ไหม ชินกันเซ็นก็มีนะครับผมได้ส่งไปให้ดูแล้วแต่เป็นชินจะน่าจะเป็นชิโนบุตัวนี้นะครับผมน่าจะเป็นตัวนี้นะแล้วก็มีคนถามผมถึงเรื่องอีกอันหนึ่งก็คือ ตัว ไอ้นั่นตอบไปยังฝาก เด็กซี่โปรโตคอลตอบไปแล้ว แชมป์ตอบไปแล้ว โอเค ข่าวแคคเกอร์ตอบไปแล้วโอเคครับผม Capital thank you very much and you enjoy the video keep it up and really happy <coughs> ก็ ผมมาดูตัวชินจะนะครับผมตัวนี้มันมีใน Twitter ของชิปนิวนะเห็นอยู่แล้วก็มีตอนนี้มี deployer อยู่ 5% นะครับผมน่าจะไม่ใช่ 5% นะ เพราะเขาน่าจะเก็บไว้บางส่วนอยู่ นี่การกระจายเหรียญยังเมามันอยู่นะฮะ มีเก็บไว้คร่าวๆประมาณ4กระเป๋าหลัก ไม่ได้มีอะไรที่น่า หวั่นใจขนาดนั้นมี black hole ไปแล้วนะครับผม get in ไปแล้วน่าจะเป็นแบบ ช่วงเวลาที่การแจกจ่ายถ่ายเทเหรียญนะพอสมควร แต่ที่น่ากังวลไม่ใช่ตัว address นะครับที่น่าไปที่ holder ที่น่ากังวลนะตอนนี้มีประมาณ 11,000 นะครับ ที่น่ากังวลก็คือ จุดนี้ เห็นจุดนี้ไหมครับที่มันเกิดขึ้นเนี่ยแล้วมันก็แบบยาวๆไปนะครับผมอยู่ๆมันปักหัวลงอย่างเงี้ย มันคือเกิดการเทขายขึ้นนะครับผมซึ่งผมค่อนข้างกังวลใจพอสมควรแต่มันก็เป็นเรื่องปกติสำหรับโปรเจกต์แนวนี้นะที่แบบว่าพอมีเงินเข้ามา ในระบบนะครับแล้วก็มีการเทขายออกไปเป็นเรื่องธรรมดานะแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ บิตคอยร่วงด้วยนะครับผมเป็นช่วงเดียวกันเลยนะก็เลยคิดคาดว่าอาจจะเป็นช่วงเวลานั้นนะครับผมที่ทำให้ตัวนี้ถูกเทขายไปนะ ตัวส่วนของเว็บไซต์ Shibnobi นะครับผมเป็นเว็บไซต์ที่เขาบอกตัวเองว่าเป็นตัวที่จะทำเกี่ยวกับการค้านะครับผมแล้วก็ สกัดตัวกลางทิ้งไปนะ ในตัว audit ที่เขาผ่านเนี่ยเป็น audit ที่ ตัวส่วนนี้ผ่าน November ไปนะครับ KY Castle นะ สำหรับใครที่อยากจะดูตัว audit ก็มาดูได้นะครับผมซึ่ง อะไรเนี่ย ไม่เว้ย อย่ามันจำเป็นที่ต้องดูนะครับผมถ้าเราจะเข้าไปดูเราก็ต้องเชื่อมต่อแล้วก็ต้อง ประเด็นก็คือว่า ทำไมเราต้องไอ้นี่ด้วยล่ะ <laughs> เดี๋ยวนะอันนี้มัน NFT ไม่ใช่เหรอ shinobi.com คืออะไรทำไมถึงขาย <laughs> เดี๋ยว อะไรเนี่ย อ๋อมันตั้งเป็นคอลเลกชันของมันเหรอ เดี๋ยวผมขอเข้าไปดูข้างในกันนะครับ KY Castle ยูทัศ KYC Partner ช่างเป็น KYC ที่ดูแบบ เดี๋ยวขอดู Shibnobi หน่อย shinobi.com คือ ผู้ติดตามน้อยอ่ะเนาะ ถ้าผู้ติดตามน้อยขนาดนี้บางอย่างมันก็ดูไม่ค่อยจะปลอดภัยสักเท่าไหร่สำหรับผมผมมองอย่างนั้นนะครับ แต่มันน่าจะเป็น น่าจะเป็นระบบใหม่ของเขาละมั้งผมว่านะ เพราะอย่างน้อยๆก็คือมันมี ตัว ยืนยันเช็ค NFT ได้ทีหนึ่งนะครับมันเป็นเหมือนกับเช็ค2ต่อ ถ้าเกิดมีอะไรมีปัญหาก็สามารถ report NFT ได้ ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีก็ได้นะครับ อันนี้ไม่ขอยกอ้างไว้ เพราะยังไม่เห็นรายละเอียดของตัว KYC Audit ของ Castle นะ ราคาตอนนี้ สูงหลายตัวมาก ถ้าคุณเกิดซื้อไป 10 เหรียญ คุณก็จะเป็น หน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสนล้าน 10 ล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านล้านล้าน โอ้พระเจ้าจอร์จมันช่าง พุ่งกระฉูดมากจนน่าตกใจ แค่คุณซื้อแค่ 10 เหรียญคุณก็จะกลายเป็นเจ้าของตลาดหลักได้สบายๆนะจ๊ะ จริงจังนะเนี่ยทำไปเล่นไป ถ้าคุณแค่ซื้อแบบแค่ ยอดนั้นนะ คุณก็เกือบจะอยู่ในเป็นเกือบจะเป็นวาฬแล้วอะเอาง่ายๆนะครับผม ถ้าอยากจะเป็นวาฬก็ ลองเข้ามาซื้อได้นะครับ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว แต่สำหรับผมผมมองเหตุปัจจัยอย่างอื่นมากกว่า คืออยากจะให้ระวังด้วยเพราะว่า มูลฐานของเหรียญน่ะมันอยู่กับเจ้าของเยอะเกินไปอ่ะแล้วพอมีปัญหามันไอ้นี่ได้ มันเข้า black hole 37%เลยนะ แต่มันอยู่ในเจ้าของ 17 แล้วก็ ผู้พัฒนาอยู่อีกประมาณ 22 อ่ะ แล้วก็ไอตัวรองๆเนี่ย ถ้ารวมนับจริงๆก็ประมาณ 30 กว่านะครับผม ซึ่งตัว tokenomics ของมันอ่ะ มัน สังคมของมันโดยที่มันไม่ได้แยกรายละเอียดออกมาให้เราดูอ่ะ ผมว่ามันก็ อันนี้พยายามดู roadmap อยู่นะ คือเข้าไปปุ๊บมันก็พยายามที่จะให้เรา login นะครับผมอย่าพยายามไป login ซี้ซั้วนะ เพราะงั้นมันจะมีปัญหาได้นะครับ เอาจากระบบไปก่อน white paper ที่เขามีเขาน่าจะเป็น ชาวไม่ใช่ชาวญี่ปุ่นหรอก ผมพยายามดู ชื่อของ deployer นะครับผมนักพัฒนาdeveloper นะครับ อันนี้เป็น developer ซึ่งคุณ developer คนนี้ เดี๋ยวไม่ใช่ว่าตายแล้วเหรอทำไมเป็นภาพสีดำล่ะ อ๋อไม่ใช่ยังไม่ตาย เราก็ตกใจหมดเลยนึกว่าตาย ไปแล้วไปดูใน LinkedIn ของเขาหน่อยนะครับ ฟรินเนอร์หรือฟรินเนอร์ฟะอันเดียวกันไหมเนี่ยฟิตเนอร์ ชิโนบิ มีคนรู้จัก500บวกเฟรดริกคอมมูนิตี้คอลเลจ คอลเลจตัว แบ่งปัน เพิ่งจะเริ่มงานนี้2เดือนแค่2เดือนเท่านั้นนะครับผมแล้วก็เป็น Director Engineer IT Management ใบอนุญาตประกาศ Certificate โอ้โห เอาวะเจ๋งเว้ย เราดูคนที่เป็นนักพัฒนานะครับผมยอมรับว่าเขาเจ๋งนะครับผม ซึ่งผมจะลงเงินไป <laughs> เฮ้ยเอาวะ ไหนๆมันก็น่าสนใจแล้วเราก็ลงเงินไปหน่อยนะครับผม ตอนนี้ศูนย์ยังเป็น0 4 6 8 10 11 ตัวนะครับผมก็ถ้าอยากจะ ลงทุนก็ตัดสินใจให้ดีนะครับผมอย่าเพียงแต่เชื่อผมอย่างเดียวนะแล้วก็ ทุกครั้งที่ผมบอกเสมอนะครับผมว่าย้ำเตือนเสมอนะว่า เมื่อคุณเข้าไปซื้ออะไรก็ตามที่คุณไม่มั่นใจนะครับผมคุณย้ำตัวเองเสมอแล้วก็ย้ำจิตตัวเองเสมอว่าอย่าเพียงแค่เชื่อ คนอื่นพูดนะหรือเพียงแค่เชื่อผมพูดอย่างเดียวนะครับผมเพราะอย่างน้อยที่สุดก็คือความปลอดภัยของคุณเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะสำหรับการทำงานและการซื้อนะครับผม อีกอย่างหนึ่งเราจะซื้อนะ เราจำเป็นต้องดูให้ดีๆนะครับผมเพราะว่า มันจะมี อย่างเช่นอย่างเงี้ย เราในฟิกอย่างเงี้ยก็จะมีรายละเอียดให้เราซื้อนะครับผมคือเราก็ใส่เหรียญที่เราต้องการซื้อไปนะexchange เข้าไป ก็จะแลกเหรียญอะไรใน BNB อย่างเงี้ย กดสีโลก BNB เดี๋ยวนะ อันนี้เกิดอะไรขึ้น อ๋อผมไม่ได้ connect wallet ลืมไปโทษที สงสัยจะง่วงนอนจัดเข้าไปใน Uniswap นะครับผมแล้วก็หาชื่อเหรียญนะชินจะนะมันจะมีขึ้นมาให้เรานะครับผมจากนั้นเราก็เลือกเหรียญที่เราจะ ไอ้นี่นะถ้า Ether จริงๆผมพูดตรงนะ Ether แม่งแพงเกิน ไม่ค่อยแนะนำนะครับสำหรับคนที่อยากจะใช้ Ether แลกนะ แต่ใช้อย่างอื่นแลกได้ไหม เดี๋ยวดูให้แป๊บนึงนะฮะ แต่โดยส่วนตัวน่าจะใช้ Ether แลกแหละเพราะว่าลักษณะของถ้ารอให้มันออกมาในส่วนของไอ้นี่น่าจะใช้เวลาพอสมควรเลย จุดหนึ่ง โอ้โหแม่คุณหลุนช่อง ย้ำเตือนไว้นะครับผมตัวนี้ยังไม่ได้ผ่าน audit หลักนะแล้วก็ความเสี่ยงของมันก็มีสูงนะครับผมถึงแม้นักพัฒนาจะมีตัวตนจริงแต่ แล้วก็มีคำยืนยันของนักพัฒนานะครับว่ามีตัวตนจริงๆนะไม่ใช่แบบของหลอกเด็กนะครับผม ก็ย้ำเตือนตัวเองเสมอครับว่าให้ระวังไว้นะครับผมแล้วก็ตัดสินใจให้ดีนะครับผมในการที่จะซื้ออะไรก็ตามเพราะว่าเมื่อคุณทำอะไรก็ตามออกมาเนี่ยคุณก็จะเห็นถึง ข้อบ่งชี้นะครับผมว่า ความสำเร็จหรือล้มเหลวอยู่ที่ตัวคุณนะไม่ใช่อยู่ที่ตัวผมนะครับผม ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันมานะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผมรายละเอียดของมันขออนุญาตสรุปอีกนิดนึงเผื่อหลายคนจะไม่ทราบนะ คือถ้าเก็บไว้ก็จะได้ passive income เฉยๆนะครับผม แล้วก็ ตัวโปรเจกต์นี้จะมีแบบกระเป๋านะครับแล้วก็ตัวโปรเจกต์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตซึ่งผมมองว่า เราต้องมองไปถึงอนาคตนะครับผมคือการ swap ของ Shibnobi นะครับผมแล้วก็ Intergalactic Mission นะครับซึ่งอันเนี้ยผมกำลังสอนเนี่ยที่เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะซึ่งเราไม่สามารถบอกได้ว่ามันจะเจ๋งขนาดไหนในอนาคตนะครับผม ก็อยากจะให้ศึกษาไว้ให้ดีแล้วก็เรียนรู้ก่อนที่จะเข้าไปซื้ออะไรก็ตามนะครับผม ฝากไว้คิดนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ